สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะฮะ เราอยู่ที่หน้าเกม ซุสหรือเปล่าวะน่าจะซุสแหละ โอเค มีทุนอยู่ที่ 118K นะครับ มาเล่นสักเบส300แล้วกันเพื่อนๆนะ เอาแบบด่วนจีเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ต้องการ free spin เป็นอย่างมากนะ ประมาณนี้นะครับ การเข้าฟรีของเขา โอเค ไปลุยกันเลยนะ ว่าผมจะเข้าหรือเปล่า เอาแบบด่วนๆเลยนะ เอา 18,000 ดอกเดียว ไม่ต้องคูณอะไรเลยฮะ 18,000 มาแล้ว 18K ถ้าคูณนี้ก็คือแบบ มันไม่น่าคูณให้ปะ โอเค น่าจะจบแล้วนะ ได้ 20,000 นะ โอ้โห ผมเลิกได้เลยเนี่ย เพื่อนๆ <laughs> ได้ 20,000 มาแบบ 20K ฮะ โอ้โห เริ่มยังไม่ถึงนาทีเลยนะ กำไรมาแล้ว โอเค ก็สบายฮะ สบายเบื่อเลยฮะ ไปกันต่อฮะ ขอฟรีที่แบบฟรีจริงจังหน่อยดิ เมื่อกี้มันจบง่ายไป โอ้โห ผมก็คิดว่าซุดมาเต็มแถวนะ ไม่อยากจะคิดนะฮะ เกมนี้ในค่าย FC นะเพื่อนนะ เอาโหวายมาอย่างงี้ พี่เอ้ย โอ้โห อะไรของวายวะนะ ไม่เคยเห็นเลยนะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในวายแบบเนี้ย อ้าว ขอ500แล้วกัน มา จะจบคลิปเร็วนิดนึงนะ ถ้ามันจบเนี่ย 50 หมุนไม่มาแล้วก็ น่าจะเรียบนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องมา โอ้โห วาย ฮัลโหลฮะ เอาเราไม่ได้ข้างนอกเหรอ ผมว่าผมได้ 10,000 อะ ใช่ปะ ไม่กดเลยมาก ไหนไหม มินิ แต่ 40,000 อะมันไม่ได้หรอก 23,000 อะ โอเค กับลายนอก โอ้ กำไร วายมาอีกดิ กำลังเดือดเลยเพื่อน ขอเดือดอีกหน่อยเร็ว มันกำลังเดือดจ้า สุดเต็มแผงแบบเลยนะ จะได้เล่นนะเนี่ย ไม่ต้องเข้าแล้วก็แบบ มีกินอะ เจอแต่ไล่เดือดๆนะโอ้ชุดดอกนี้น่าจะประมาณ 5,000 6,000 โอเค เอาสักเหลือสักเท่าไหร่ดี 140K แล้วกัน ไม่ได้ปัดเศษอะไรเลยนะลุ้นต่อนะเนี่ย แต่น่าจะไม่ได้อะไรนะ โอเค สุดท้ายโอเคครับ จบเร็วนิดนึงนะมีกำไรไวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับซุสนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ